ดราม่าอีกเวียร์ไม่ให้เกียรติวิกกี้ไม่รู้เป็นดาราโต้กันนัวเบลล่าก็โดนไปด้วยหลังจากการแต่งงานของเวียร์และวิกกี้ก็มีการติดแฮชแท็กแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฮชแท็กเวียร์วิกกี้แสดงความคิดเห็นโต้กันจนเกิดกระแสดราม่าขึ้นอีกโดยมีคนแสดงความไม่พอใจเวียร์บางก็บอกว่าไม่ให้เกียรติรักเก่าดราม่าคบซ้อนดราม่าวิกกี้ไม่รู้ว่าเวียร์เป็นดาราหรอโดยออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิไม่ผิดที่รักกันไม่ผิดที่ท้องก่อนแต่งดีแล้วแมนดีทำแล้วรับผิดชอบแต่ที่ออกมาพูดโดยไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายที่เคยรักกันมานานมากๆไม่ถนอมความรู้สึกกันอันนี้ไม่แมนสงสารอีกฝ่ายคงจะเสียใจมากต่อให้ move on ได้ยังไงก็ต้องมีความรู้สึกบ้างแหละคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอันนี้เห็นด้วยจริงๆเลยค่ะอย่างน้อยก็คนเคยรักกันให้เกียรติน้องเขาหน่อยเป็นต้นด้านคนที่เห็นต่างก็ตอบโต้กันต่างๆนานาอาทิเฮียแมนที่สุดแล้วเขาบอกรักเมียเขาแล้วจะให้เขาบอกรักคนเก่าเหรอถึงจะบอกว่าแมนเขาพูดอะไรมาตีความไปหาอีกคนหมดเลยบ้าบอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่แมนตรงไหนเอ่ยงงมากต้องชมว่าคนเก่าดีกว่าคนใหม่เงี้ยเหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแฟนเธอเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วแต่ใครถามก็พูดถึงแต่แฟนเก่าแบบนี้เธอโอเคจริงๆดิถามจริงเป็นต้นบางก็เดือดไปอีกต่อว่าคนดราม่าเวียรุนแรงเช่นกันและพาดพิงกลายเป็นต่อว่าเบลล่าไปด้วยอีกต่างหากอาทิคนที่แซะเขาด่าเขาว่าเขาท้องเอ่ยอะไรเอ่ยมึงจะเอาอะไรก่อนถ้าเขาท้องแล้วยังไงเพราะวันหนึ่งก็ต้องท้องเพราะเขาอยากมีลูกต่อให้ท้องแฝดสี่เขาก็ส่งลูกจบนอกได้หมดค่ะเอาตัวมึงก่อนพรุ่งนี้วันจันทร์ไปทำงานหาเงินเติมเน็ตเติมน้ำมันให้พอเดือนก่อนอ้อบางคนก็ไม่มีรถขับอีเปรตเป็นต้นอย่างไรก็ตามก็มีคนดังในโซเชียลที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นฝ่ายหญิงบอกว่าไม่รู้ว่าเวียเป็นดาราเช่นกันโดยบอกว่าไม่รู้ว่าเวียเป็นดาราแต่หลายปีก่อนเล่นเป็นสตันดำน้ำให้เขาในละครเรื่องหนึ่งอันนี้ก็งงอยู่นะเอาโหมดปกติของชนีทั่วไปมีคนมาจีบแบบซีเรียสแล้วคือหน้าตาดีไม่เช็คไม่ตรวจสอบเลยเหรอว่าเขามีเจ้าของไหมแล้วนั่นคือพรีเซนเตอร์ แปดแสน อย่างมีบิลบอร์ดทั่วประเทศไม่ต้องดูทีวีลืมตาก็รู้แล้วว่าใครไม่แปลกนี่ว่าแปลกแต่ดีใจด้วยที่แต่งงานกันแค่ไม่ค่อยเข้าใจบทสัมภาษณ์ช่วงหลังๆของทั้งคู่เท่าไหร่ขณะที่มีการแจ้งด้วยว่าแฟนคลับเบลล่าเองไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวดราม่าเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดทั้งยังขอด้วยว่าอย่าดึงเบลล่าไปเกี่ยวข้องอีกเลยขอให้ move on กันได้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ